สวัสดีครับคุณผู้ชม พบกับผมกบบอนสีเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็มีไม้สวยๆมาแบ่งปันกันนิดหน่อยนะครับ ก็ ช่วงนี้ก็ฝนตกแล้วนะครับ เย็นสบายอยู่นะบอนสีเริ่มสดใสนะครับ จากได้น้ำฝนไปเนาะ เดี๋ยวเริ่มจากตู้นี้ก่อนนะครับ อันนี้จะเป็น ซับพุ้นผลนะครับนี่ดังสวยๆแล้วไป50 บาทนะ อันนี้ก็จะเป็นทิวาราตรีนะครับ ต้นนี้เขา ติดแผงๆหน่อยนะก็ไป50 บาทเหมือนกันนะครับทิวาราตรี นี่ก็พันท้ายนรสิงห์นะครับนี่ ต้นสูงๆเลยนะเอาไปที่50 บาทนะครับพันท้าย อันนี้เป็นทองล้นฟ้านะครับด่างสวยๆเลยก็ไปที่50 บาทครับ กล้องเหมือนมองๆแป๊บนึงนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ที่ว่าราตรีเหมือนกันนะครับ แต่ตัวนี้ไม่แผงนะครับตัวนี้หน้าปกติ ไปที่50 บาทนะครับด่างสวยๆ อันนี้จะเป็นอ่างศิลานะครับ อ่างศิลาก็ไป50 บาทนะ อันนี้ก็เป็นมงคลสยามนะครับนี่ใบใหม่มาป้ายสวยๆเลยนะครับมงคลสยาม ก็50 บาท แล้วก็ อันนี้เป็นเพชรพระนครนะครับนี่ต้นนี้ด่างสวยมากเลย เพชรพระนครก็50 บาทนะครับ มณีล้อมเพชรนะครับ ต้นนี้ ด่างสวยๆนะครับแม่นี้ให้ลูกสวยนะมณีล้อมเพชรผม จะเป็นเหมือนมณีเขาจะออกแผงๆนะครับ หน้าเขาจะ ออกแดงน้ำตาลน้ำชมพูน้ำตาล ก็ไปที่50 บาทนะครับ ราศีมีนนะครับด่างสวยๆเลยนะแต่ว่ากาบเขาหลุดไปนะครับก็เอาไปที่50 บาทนะครับราศีมีน นี่ก็จะเป็นโวเคโนฟูจิครับด่างสวยๆก็อยู่ที่50 บาท รัตนเทพครับนี่ ตัวนี้ก็ด่างสวยนะครับเอาไป50 บาทครับ ดารานพรัตน์นะครับ ตัวนี้ด่างโหดๆเลยครับด่างลึกนะต้นนี้ก็ไปที่50 บาท นี่เป็นดาราแผงนะครับนี่ ป้ายเขียวคล้ายๆเลกาซี่เลยนะแต่ไม่ใช่เลกาซี่นะครับ เป็นดาราแผงนะ ตัวนี้ก็ไปที่50 บาทนะครับ ป้ายเขียวสวยๆเลย นี่เป็นลูกไม้ด่างใบกลมนะครับ นี่เขาจะด่างแดงๆแบบนี้อันนี้ใบใหม่เขานะครับ ก็50 บาท อันนี้เป็นหมอชาญยุทธนะครับ เป็นต้นแยกหน่อด้วยนะ นี่หลอดใหม่จะเป็น หลอดกลางนะครับ ใบกลาง ก็ป้ายสวยๆทุกใบนะครับก็50 บาทนะไม้แยกหน่อนะครับ อันนี้ก็จะเป็นโวเคโนนะครับ โวเคโนต้นนี้ก็ด่างสวยนะด่างทุกใบนะครับ50 บาท นี่จะเป็นกำปั่นทองแยกหน่อนะครับ ด่างทุกใบเหมือนกันนะครับ นี่ดูไซส์โตอยู่นะ ก็ไปที่50 บาทนะครับกำปั่นทอง อันนี้จะเป็นไม้กระถาง5นะครับอันนี้เป็นลูกมณีล้อมเพชรนะครับ เป็นลูกไม้ของมณีล้อมเพชรนะ จะเป็นไม้ใบยาวนะครับ มีฟอร์มแข็งแรงสวยๆเลยนะ ตัวนี้ผมเอาที่70 บาทนะครับ ไม้มันไซส์โตเนาะ ครับ เอาไปที่70 บาท เบาๆเลยครับ นี่จะเป็นไม้เหลือง มีไม้เหลืองมาแบ่งนิดหน่อยนะครับ อันนี้จะเป็นมรกตนครนะครับ นี่ กระด่างเหลืองประมาณนี้นะครับ เป็นไม้ด่างเหลืองอมขาวนะครับ แล้วก็จะ ไอสะดือเขาจะแดงๆนะครับ เป็นไม้ใบหอกใบยาวนะ มรกตนคร เอาไปที่500 บาทครับ เป็นไม้ใหม่นะ อันนี้จะเป็นเขียวเหนียวซับนะครับ นี่ด่างโหดๆเลย เขียวเหนียวซับ ก็ไปที่500นะครับ อันนี้จะเป็นใบหอกเหลืองนะครับ นี่ตอนนี้เขาก็ติดเหลืองมาแล้วนะครับ จะเป็นเหลืองอมขาวนะ ตัวนี้ก็ด่างสวยนะครับ แต่ว่า เขายังไม่โตเท่าไหร่ แต่ก็ด่างสวย ตัวนี้แบ่งไปที่เบาๆแล้วกัน แบ่งไปที่150นะครับ เชื้อด่างดีอยู่นะครับ อันนี้จะเป็นทองอำไพนะครับ เป็นไม้ใหม่นะ มีมาแบ่ง2กระถางนะครับ ทองอำไพ นี่ด่างเหลืองสวยๆเลยนะครับ จะเป็นด่างเหลืองแดงนะครับ เป็นไม้ใหม่เอาไปกระถางละ500นะครับ จำนวนยังไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะครับ ทองอำไพ กระถางละ500นะครับ มี2กระถาง นี้จะเป็นเลกาซี่แผงนะครับ แผงออกมาแบบว่าเข้มเลยนะ ตอนนี้แยกหน่อออกมาด้วยนะครับ แผงมาเข้มๆ ตัวนี้ไปที่70 บาทนะครับ เลกาซี่นะ ตัวนี้เป็นต้นแยกหน่อด้วย เอาไปลุ้นต่อนะครับ70 บาท อันนี้จะเป็นหนุมานตัว9นะครับ ไม้กระถาง5นิ้วนะ ต้นนี้เอาไปที่200 บาทพอครับ หนุมานตัว9นะ นางรักสดครับนี่ต้นนี้ก็เป็นต้นแยกหน่อนะรักสดมีหัวมีเขี้ยวนะครับ ต้นนี้ไปที่60 บาทแล้วกันครับรักสดแยกหน่อนะ นี่ก็มณีล้อมเพชรแยกหน่อนะครับนี่ต้นนี้ก็ด่างสวยๆเลยเป็นไม้แยกหน่อนะครับ เอาไปที่70 บาท ราศีสิงห์แยกหน่อนะครับต้นนี้แบบด่างสวยมากนะราศีสิงห์ ก็เอาไปที่70 บาทนะครับไม้จะอยู่กระถาง5 นิ้วนะไม้แยกหน่อจะใส่กระถาง5 นิ้วไว้ ว่าเขาจะได้โตแข็งแรงเนาะ ขยับมาดูทางนี้หน่อย นี่จะเป็นพระนางสุจิตตานะครับ ต้นนี้เอาไปที่120 บาทนะครับ กัดสีแล้วนะไซโตนะครับไม้อยู่กระถาง5 นิ้วครึ่งแล้วนะ อันนี้ก็จะเป็นไม้แยกหน่อเหมือนกันอันนี้จะเป็น ปีกหงด่างนะครับไม้แบบ ไม่มีจำนวนเลยนะพอดีผมผ่าได้แผงด่างผม ตั้งแม่ไว้แล้วก็อันนี้เป็นหน่อเขานะครับ แต่ต้นแม่เขายุบไปนะครับจะให้ดูก็คือโตมาสวยมากแบ่งไปที่100นะเผื่อใครชอบ นี่เป็นไนมันปืนยาวเป็นต้นแยกหน่อนะครับต้นนี้ก็ไปที่70 บาทนะครับไนมันปืนยาว อันนี้ก็จะเป็นใบหอกม่วงนะครับใบหอกด่างม่วงต้นนี้ไปที่50 บาทนะครับ ทองล้นฟ้านะครับต้นนี้ก็ไปที่50 บาทพอ มี2ต้นใน1กระถางนะครับไซส์โตด้วยนะ นี่จะเป็น ด่างองค์อินนะครับเป็นไม้กาบนะนี่ เป็นกาบด่างนะครับ เขาชื่อด่างองค์อินนะ เป็นใบกลมด่างนะครับ เอาไปที่120 บาทนะครับ มีอยู่3กระถางนะด่างองค์อิน นี่ ฟอร์มใหญ่ๆเลยนะครับ ไปกระถางละ120นะ ต้นใหญ่ๆเลยนะแต่ไม้จะอยู่กระถาง4 นิ้วนะครับแต่ว่าไม้เขาล้นต้องใส่กระถาง8กระถาง10ได้แล้ว ผมไม่ได้เปลี่ยนเฉยๆ อันนี้ก็จะเป็น หนุมานคลองเมืองนะครับนี่ก็ไซส์โตแล้วนะ เอาไปที่120นะครับหนุมานคลองเมือง ไก่มงคลนะครับไม้ของอาจารย์มงคลนะ คือแบบ มีต้นเล็กๆออกมาหลายต้นเลยนะครับ ไม่แน่ใจว่ามีหัวใหญ่หรือยังนะแต่ว่าเขามีต้นเล็กออกมา เอาไปที่50 บาทพอครับ ไก่มงคลนะ อันนี้ก็จะเป็นโวเคโนฟูจินะครับ นี่เขาจะด่างประมาณนี้ด่างไม่เยอะแต่ว่าด่างทุกใบนะครับเอาไปที่30 บาทพอฟูจิ ขยับมาตรงนี้หน่อย อันนี้จะเป็นนายท้องเหม็นนะครับนี่ป้ายมาสวยๆเลย ก็ไปที่30 บาทนะครับนายท้องเหม็น อันนี้ ต้นอะไรดีวะ ต้นนี้ดีกว่า อันนี้ก็จะเป็น ศิลานักปราชญ์นะครับ ตัวนี้ ก็ไปที่20 บาทแล้วกันครับนี่เป็นลุ้นด่างเนาะ20 บาทพอ อันนี้จะเป็น กำปั่นทองนะครับ นี่เป็นต้นแยกหน่อด้วยนะ ไม้แยกหน่อเขาจะด่างช้านะครับ แต่ว่าเขาด่างแน่นอนนะไม้แยกหน่อ นี่ผมแบ่งให้ไป1ต้นนะไซส์ใหญ่ เขาป้ายชมพูมาด้วยต้นนี้ เอาไว้ที่30 บาทนะครับ กำปั่นทอง นะ พอดีมีผลไม้มาขายดังเลย อันนี้จะเป็น แดงอันดานะครับนี่ไซส์ใหญ่ๆเลยนะแบบ เอาไปเปลี่ยนกระถาง8กระถาง10ได้เลยนะครับต้นนี้ แดงอันดานะติดด่างทุกใบนะครับ นี่ ด่างประมาณนี้ต้นนี้ก็ไปที่30 บาทพอแดงอันดา ไซส์ใหญ่นะครับ อันนี้ก็จะเป็น บัวหิมะนะครับ มี2ต้นนะครับ เขายุบแล้วเขาขึ้นมาใหม่นะไม้ลักษณะนี้ ต้นนี้ก็ไปที่30 บาทนะครับ อันนี้เป็นเศรษฐีสุพรรณนะครับ มี2ต้นใน1กระถางนะยังไม่กัดชมพูนะครับแต่ก็เริ่มแล้วนะ เอาไปที่30 บาทนะครับ นี่ก็จะเป็นลูกไม้ด่างนะด่างมาสวยๆเลยก็ไปที่30 บาท ดารานพรัตน์นะครับต้นนี้เขาจะ อมม่วงๆนะครับจะกัดสีม่วงๆนะก็ไปที่30 บาทครับ เทพนาคานะครับนี่ฟอร์มสวยๆเลยนะเป็นเทพนาคาด่างลายๆนะครับ ตัวนี้ก็ไปที่30 บาท อันนี้เป็นลูกไม้เมล็ด เอาเป็นลูกไม้ชิ้นผ่านะครับแต่เป็นไม้เมล็ดของราศีมีนนะตัวนี้ผมผสมขึ้นมาเอง ก็ไปที่30 บาทนะครับด่างดีอยู่นะครับตัวนี้ อันนี้จะเป็น รักเอยนะครับ ด่างทุกใบนะรักเอย ตัวนี้ก็ที่30 บาทครับ สีเทพรักษ์หน้าดำนะนี่หน้าเขาจะเข้มๆเลยนะ เอาที่30 บาทนะครับ อันนี้เป็นเจ้าขุนนะครับแต่ว่าเป็นลุ้นด่างนะเจ้าขุนต้นนี้ จะมี2ต้นนะครับใน1กระถางก็ไปที่30 บาท อันนี้ก็จะเป็น ทิวาราตรีนะครับ ตัวนี้ก็ติดด่างน้อยนะ เอาไปที่30 บาทพอครับตัวนี้ทิวาราตรี อันนี้เป็นพัดมณีนะครับ ไม้ไซโตอยู่นะครับ พัดมณี ตัวนี้ก็เอาไปที่30 บาทครับ อันนี้ก็จะเป็นเหมือนฝันนะครับ เหมือนฝันต้นนี้ก็เอาไปที่30 บาทพอครับเหมือนฝัน อันนี้จะเป็นซับดียิ่งนะครับ ด่างสวยๆเลยนะ ตัวนี้ก็เอาไปที่30 บาทพอครับ นี่เป็นไม้เก่าใบกลมนะครับ เป็นปู่เจ้าสมิงพรายนะ ต้นนี้ก็เอาไปที่30 บาทนะครับ ปู่เจ้าสมิงพราย เราไปดู ตัวอื่น อย่างนี้เนาะ10 กว่านาทีแล้วครับ ปิดตัวนี้กัน นี่ก็จะเป็นไม้ใหญ่หมดแล้ว ดู ต้นอะไรดีวะ นี่จะเป็นเจ้าสาวนะครับ เจ้าสาวด่าง ป้ายทุกใบเลยนะ เอาไปที่120 บาทพอครับ ไม้แบบอยู่ในกระถาง5 นิ้วนะ สวยๆเลย อันนี้จะเป็นสีรามเทพนครนะครับ ไซโตกำลังกัดสีนะ โตขึ้นกัดสีสวยมากนะครับ สีรามเทพนคร เอาไปที่150 บาทนะครับตัวนี้ นี่ก็จะเป็นไก่แก้วสวรรค์นะครับ เอาไปที่120 บาทนะครับ ไม้อยู่ในกระถาง5 นิ้วแล้วนะ ฟอร์มสวยๆครับ ไซส์โต นี่จะเป็น หนุมานคลองเมืองนะครับ อันนี้จะเป็นฟอร์มเลยนะ มี2หรือ3ต้น มี2ต้นนะครับ ฟอร์มกอเลย ใบดกๆเลยต้นนี้เอาไปที่150นะครับ ไม้กระถาง5 นิ้วนะ อันนี้สายพระเนตรนะครับ กำลังกัดสีนะ ไม้กระถาง5 นิ้ว ต้นนี้เอาไปที่100 บาทนะครับ สายพระเนตร อันนี้ทองเศรษฐีนะครับ คือต้นนี้ป้ายสวยมากนะทองเศรษฐี ไลน์นี้เอาไปที่450นะครับไม้อยู่ในกระถาง5 นิ้วครึ่งนะ <coughs> เสียงหาย <laughs> นี่นะครับ ดังสวยๆเลย เดี๋ยวไปดู ตู้นึงดีกว่า แป๊บนึงนะครับ <coughs> เสียงหายเฉย คอแห้งนะครับ นี้ อะไรเดี๋ยว ไม้กำลังจะโตนะ <coughs> อันนี้ก็รัตนเทพนะครับ30 บาท ศิลาเพชรนะครับ ศิลาเพชรแผงนะตัวนี้กำลังกัดสีนะ ไปที่30 บาท ศิลาหุ้มทองครับเป็นศิลาหุ้มทองแผงนะก็ไปที่30 บาท นี่ก็จะเป็นนายทองเหม็นนะ ปลายมาสวยๆเลยนะครับ ก็30 บาทนะ อันนี้จะเป็นไม้เก่าเป็นไม้กัดสีนะครับ เป็นไม้เก่าใบยาวนะต้นนี้ เอาไปที่30 บาทนะครับเป็นไม้แยกหน่อด้วยนะ ก็หัวใจมังกรนะครับมี2ต้นด้วยนะ2ต้นใน1กระถางกำลังกัดสีนะครับก็ไปที่30 บาทพอนะครับหัวใจมังกร ราหูอมจันทร์นะครับมี2ต้นใน1กระถางนะก็กำลังกัดสีนะครับ ไว้ที่30 บาทนะครับไซส์ตัวโตเลย อันนี้ลูกมณีจันทร์นะครับนี่กัดลายมาสวยๆเลยนะ ต้นนี้ก็ไปที่30 บาท นี่ดีว่า อันนี้ไป20 บาทพอครับ ทองล้นฟ้านะ20 บาทครับ แล้วก็ล้างหัวอมจันทร์นะครับ20 บาท โวเคโนนะครับโวเคโนก็20 บาทนะ มณีล้อมเพชรนะครับนี่ใบใหม่มาก็ติดด่างนิดหน่อยนะไป20 บาท อันนี้เป็น รัตนเทพแผงนะครับ20 บาทนะ นี่ก็ลูกมณีล้อมเพชรนะครับ ตัวนี้ก็ด่างมาทุกใบนะครับไป20 บาท นี่เป็นลูกไม้ดำนะครับ เป็นลูกไม้จันปอนะ โตขึ้นเขาจะหน้าดำๆนะครับ ไป20 บาทนะ อันนี้ก็จะเป็นราศีมีนนะครับ นี่ติดด่างมานิดหน่อยนะ ต้นนี้ก็ไป20 บาทนะครับ นางฟ้าจำแรงนะครับ มี2ต้นใน1กระถางนะ ก็ไป20 บาท นี่กำปั้นทองนะครับ ต้นนี้มีติดด่างมานิดหน่อย ก็ไป20 บาทครับ อันนี้เป็น รัตนรุ่งเรืองนะครับ มี2ต้น คือเขาด่างด้วยนะ แต่ว่า คือด่างน้อยนะครับ เอาไป20 บาทแล้วกันรุ่งเรือง อันนี้จะเป็นราศีสิงห์นะครับ ติดด่าง ทุกใบเหมือนกัน แต่ติดด่างน้อยนะครับ ไป20 บาท เจ้าขุนนะครับ เจ้าขุนต้นนี้ก็ไป20 บาท อันนี้เป็น หลวงปู่สิทธิ์นะครับ เป็น บอนกาบนะ นี่ มีน่าจะมีหัวนะต้นนี้ เขายุบแล้วเหมือนเขาขึ้นมาใหม่นะครับ มีขึ้นมา2ต้นคู่เลย เอาไปที่20 บาทครับ นี่จะเป็นรัตนรุ่งโรจน์นะครับ นี่ ติดด่างประมาณนี้ ก็ไป20 บาทนะครับ ก็ ขายตามหน้าไม้เลยเนาะ เอาไปลุ้นต่อได้นะครับ ไม้มีเชื้อด่างครับ ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องกบบอลสีด้วยนะครับ วันนี้ก็20 กว่านาทีแล้วเนาะ ผมจะมีค่าส่งมาเหมาอยู่ที่50 บาทนะครับ สนใจต้นไหนโทรมาที่เบอร์ โทรหรือว่าแอดไลน์มาที่เบอร์ได้เลยนะครับ คือเบอร์นี้เบอร์ 085-598-4392 นะครับ ก็ขอบคุณลูกค้าทุกคนที่ดูจนจบไลฟ์นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ วันนี้ก็ไม้กำลังขึ้นมาใหม่เพียบเลยนะครับ หลายตู้ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ นี่มีต้นนี้ต้นนึง เมื่อกี้ไม่ได้ลงไป องค์หญิงทอฝันนะครับ เอาไปที่60 บาทพอฮะนี่อยู่ในกระถาง5 นิ้วเลยนะองค์หญิงทอฝัน แต่ใครยังไม่มีนะครับ ก็ ครับขอบคุณนะครับ ขอบคุณที่รับชมแล้วก็อุดหนุน ทั้งหน้าสวน มีลูกค้ามาซื้อหน้าสวนด้วย แล้วก็อุดหนุนทางไลน์นะครับ ก็ขอบคุณนะครับที่อุดหนุน ตรงนี้ก็ต้นไม้เริ่มดีแล้วนะครับ ฝนลงมาแล้ว ช่วงหน้าแล้ง ร้อนๆผมก็หยุดไปเลยหยุดไลฟ์ไปหน่อยเพราะว่า กลัวลูกค้าจะเลี้ยงไม้ยากนะครับ เพราะช่วงหน้าแล้งไม้จะเลี้ยงยากนิดนึง อันนี้ฝนตกมาแล้วก็ชุ่มฉ่ำครับ ไม้ก็สดชื่นขึ้นมาก็ดูแลง่ายแล้วเนาะ ก็สนใจก็ติดต่อมาได้เลยนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องกบบอลสีด้วยนะครับ สวัสดีครับ